สวัสดีทุกคนด้วยนะผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เรากลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมาผมทุกคนก่อนอื่นพี่ต้องขอพูดเรื่องโควิดของพี่นะผมที่พี่เป็นลองโควิดแล้วการพากย์เสียงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนเดิมนะผมเสียงแหบด้วยพากย์ไปนานๆแล้วมันคันคอด้วยนะผมต่อไปพี่อาจจะพูดเบาลงหน่อยเนาะถ้าเกิดว่าเสียงในการพูดของพี่มันเบาไปกราบขออภัยมาณที่นี้เลยนะครับผมทุกคนพี่ต้องแบบลดเสียงตัวเองหน่อยนะพอดีพี่กลับไปถามหมอแล้วครับผมเขาก็บอกว่าพี่เนี่ยใช้เสียงเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วช่วงโควิดอ่ะมันเป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะมันเออมันมันพ่วงกันอ่ะเสียงมันก็เลยหาแหบไปนะผมตัวที่มันเป็นซากโควิดที่มันตายไปแล้วมันยังอยู่ในคอเราครับผมประมาณนั้นครับผมทุกคนและก็ขอพูดอีกเรื่องนึงนะผมที่แบบ มีคอมเมนต์ว่าพี่ฮะพี่บอกพี่ไม่เคยเติมอะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่ได้เติมอะไรอย่างเงี้ยพี่ต้องบอกว่าพี่ไม่เติมจริงๆครับผมเรื่องไดโนเสาร์ของพี่ทุกตัวที่พี่แบบมีในส่วนนี้ย้ำว่าทุกตัวนะผมพี่ไม่เคยเติมซื้อเลยครับผมก็พี่เล่นมา สี่ถึงห้า ปีนะผมแล้วก็ใช้เวลาในการเก็บรวบรวมเนี่ยนานนะผมถ้าเป็นอ่าถ้าเล่นนิดเดียวมันอาจจะช่วงแรกๆมันอาจจะไม่มีไดโนเสาร์เยอะหน่อยเนาะหลังๆก็อาจจะมีเยอะเองครับผมทุกคนแล้วก็ในเรื่องของทำไมพี่มี เจ ดับเบิลยู คูณสองนะผมที่คนถามว่าพี่ไม่เติมแล้วทำไมมี เจ ดับเบิลยู คูณสองฮะเพราะว่าเขาสนับสนุนพี่นะผมตัวเกมเขาสนับสนุนนะจ๊ะ <laughs> พี่เติมช่วงแรกนะผมช่วงสามเดือนแรกแค่นั้นแล้วก็เขาสนับสนุนยาวเนาะแต่ไม่ได้ให้ไดโนเสาร์พี่นะไม่ได้สักตัวครับผมต้องบอกก่อนเลยอ่าผู้เล่นแบบ คนที่เข้ามาในช่องใหม่ครับผมเขาอาจจะอยากรู้อยากถามอันนี้ไม่เป็นไรครับผมพี่ยินดีตอบนะครับผมทุกคนโอเคมา เนี่ยตัวพูดเยอะๆเริ่มจะแบบเสียงแหบแล้ว มาครับผมทุกคนวันนี้มีแพ็คที่พี่อยากจะตีให้ดูอยู่ครับผมนี่ครับผม Mother Day นะผมทุกคนว้าวดูตัวดิ โอ้โห วู้ถูกใจจริงๆโอ้โหอย่าเลื่อนเยอะ Indominus Rex ก็มาแล้วถ้าเลื่อนไปอีกนะครับผมไม่อยากจะเลื่อน <laughs> เพราะมันมี Legendary สองแค่ตัวเดียวครับผมนอกนั้น Legendary หนึ่งแล้วก็แพ็คนี้มีให้ลุ้น Indominus Rex ด้วยครับผมทุกคนว้าวโอเคทุกคนสามแมตช์เท่านั้นครับผมตีง่ายๆถ้าพร้อมแล้วจัดดิครับผม สามแมตช์ง่ายๆครับผม ตัวพี่จะพอปะเนี่ยแพ็คปลากระป๋องแบบนี้ <laughs> แพ็คปลากระป๋องแค่นี้ก็พอครับผมปลาจัดครับผม คือแบบ เอ ไอ มันกล้าได้ยังไงวะที่ใช้ตัวแบบ ฮะ ดูตัวแรกของมันดิเจ้าบูเงี้ยใช้ตัวแบบนี้มาแล้วมันจะเอาอะไรเป็นชนะเราวะทุกคนไป พี่ตุ๊กเก้หัวทุยวัน พันไปดีวันพันไปดี เอาละครับผมสเตโกมาแล้ว ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับผม ชิวๆบอกเลยว่าสบายชิวๆโอ้โหตัวแรกตัวครับผมมาแล้วครับผมพี่เอโคมาแล้ว เดี๋ยวนะ <laughs> ขอเช็คตัวแป๊บหนึ่งอ่ะอย่าพึ่งดีกว่าพี่เอโคถ้าพี่เอโคตกไป อาจจะได้นอนบนสวรรค์ก็ได้เอาละผมและคาโปมาแล้วคาโปคาโปไม่ตบครับผมโอ้โห ได้อย่างนี้สิ เอาไงดีวะ ตัวว่าแพ็คเบาๆตูจะไม่รอดแล้วเนี่ยโอ้โห ชิปแล้วแล้วมันไม่ตบด้วยอ่ะทุกคน มันอาจจะเก็บชาร์จก็ได้นะ ปามี่ มันน่ะโอ้โหตัวว่าแล้วไงตัวว่าแล้วมันต้องเก็บชาร์จปามี่หมอบอกว่าอย่าเพ่งเสียงเยอะ <laughs> โอ้โห โอ้โหจุกเสียดแน่นครับผม ถ้าตูคิดน้อยไปนิดนึงนะคิดน้อยไปนิดนึงตูแพ้ละแพ้แบบเห็นเห็นเลย <laughs> มาครับผมทาเปจโลมาแล้ว ปามี่แล้วไปบอกว่าแพ็กง่าย ทีหลังก็อย่าไปพูด ทีหลังก็อย่าไปพูดปามี่ไป นอน บับเรียบร้อยครับผม มาสเตโกซอรัสมาแล้วจริงๆแพ็คมันง่ายเลยครับผมพี่เลยเอาตัวมาแบบให้มันเสียเปรียบหน่อยอะเราจะได้เออดูแบบมันๆไง ลุ้นๆลุ้นๆหน่อยไงปามี่ใช่ไหมเออพี่ก็ทำให้มันลุ้นๆครับผมเท่านั้นเองนี่ โอ้พี่เอโคเกือบตายพ่อผมเกือบตายเลยนะ <laughs> ขอโทษด้วยพี่เอโคไป นอนปึ๊บปึ๊บ บับเรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบแรกครับผม สวยงามฮะเห็นไหมครับผมว่าแพ็คมันง่ายๆอือ ยาวตัวประมาทแบบนี้อีกนะปามี่รอบที่สองอะ แพ็ค Mother's Day Mother's Day นี่วันวันแห่งแม่เดี๋ยวช่วงนี้มันวันแม่เหรอวะ <laughs> ช่วงปามี่อย่าไปแซวมาดื่มน้ำครับผมคือมันต้องกินน้ำก่อนแล้วพากต่อไม่งั้นเสียงมันเริ่มหายนะทุกคนโอเคถ้าพร้อมแล้วจัดดิครับผม คือมัน ไม่รู้ว่ามันมันหายดีแล้วนะตอนนี้เสียงพี่อะไรทุกอย่างปกติอะผมพูดคุยกันได้ปกติแต่พอพูดไปนานๆต้องบอกว่ามันบ่นไปนานๆมันไม่ได้ครับผมเสียงมันจะแหบฮะต้องดื่มน้ำซะหน่อย เอาละผมและเปลี่ยนตัวผมสไปโนทาจุคัสมาแล้ว ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะผมทุกคนช่วงนี้อาจจะ มันอาจจะกลับมาผมเป็นสายพันธุ์ใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยครับผม และตอนนี้สองครับผม สองมาโอเคสวยสวยงามเพื่อน เอาล่ะผมมา ดิโพจูคัสมาแล้ว คือยังไงวะถ้าดิโปตบไป โอ้โหตัวว่าแล้วไงไม่ถึง อู้เอาไงดีวะ ไม่น่าเลยครับผมเสียเลยทีนี้ อ่ะกันก่อน กันก่อนครับผมเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้เออสะกิดไปก่อน พี่ไม่น่าเลยโอ้โหมันคือมันคำนวณไม่ถูกไง ไม่ถ้าเราไม่ตบไปแต้มหนึ่งก่อนเราก็ไม่รู้ว่าแต้มที่สองมันจะโอ้โหจะรอดหรือเปล่าแล้ว โอ้โหถ้าเปจโล เอาละผมไม่มีปัญหาฮะชาร์จยาวเลย ชาร์จยาวไปเลยครับผมถ้าเปจโลสี่มา ขอสี่ได้สามโอ้โหอีกแก เฮ้ยสกอร์เปียนเล็กมาแล้ว โอ้โหมันทำไมไม่เป็นตามใจคิดเลยวะ คือมันชอบเหลือแต้มหนึ่งตลอดอ่ะทุกคนมา โมโนสเตโกท็อปมาแล้ว โอ้โหแล้วทีนี้พี่ก็ต้องเสียแต้มดิ โอเคกันไว้ก่อนนะไป นอน บับเรียบร้อยไปดี เอาล่ะผมแพ็กกี้เซราท็อปมาโอ้โหหัวใหญ่เหมือนกันนะ <laughs> ตบสี่ครับผมสวยงาม สวยงามครับผมโอเค อย่างนี้ชาร์จได้สบายฮะ ถ้า เอ ไอ ไม่เหลี่ยมนะถ้า เอ ไอ ไม่เหลี่ยมสี่มาถ้าเออมันต้องอย่างนั้นเพื่อน มันต้องอย่างนั้นโอเค เอาล่ะผมสกอร์เปียนเล็กมาแล้ว ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วตอนนี้ สบาย สบายแล้วครับผมโอ้โหถึงสไปโนลงมาก็เท่านั้นครับผมไปนอนฟึบ บับเรียบร้อยไปดี เอาล่ะผมสไปโนทาจุคัสมาแล้ว สี่มา ขอสี่ได้สี่ขอสี่ได้สี่สวยงาม อืมมันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้นเพื่อน โอเค ไป นอนฟึบมา วากย่ำฟึบฟาดฟึบกัดโยนแล้วก็ฟาด เรียบร้อยครับผม โอเคครับจบไปในรอบท้ายครับผมวู้เอ้ยไม่ใช่โอ้โหรอบที่สองปามี่เพิ่งรอบที่สอง รีบไปไหนล่ะเพื่อน โอเคครับผมทุกคนมารอบท้ายครับผม หืม เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ย ป้าโดมาว่ะทุกคนโอ้โห เอาละครับผมทุกคนซีซั่นนี้ครับผมป้าโดมาว่ะ โอ้โห เอาละครับผมเลือกตัวก่อนเอาละผมทุกคนป้าโดอย่างนี้ก็ต้อง วี เอส ลุงบักดิทุกคนไปถ้าพร้อมแล้วจัดดิครับผม โอ้โหป้าโดมาว่ะ ป้าโดมาว่ะพี่เห็นในคอมเมนต์แล้วมีมีหลายคนบอกมากเลยครับผมว่าพี่ฮะ ตุกของผมป้าโดมันมา เอ ไอ มันเอาป้าโดมาตีเฮ้ยพี่ก็ว่าเฮ้ยมันมาแล้วเหรอวะยังไม่ซีซั่นใหม่เลยโอ้โหเลยในที่สุดครับผมพี่ก็เห็นเองอะโอ้โห ซีซั่นหน้าไม่ต้องคิดเลยว่าใครมาแล้วนี่พี่จัดตัวแบบจัดเต็มเลยนะเพื่อ เอาลุงบักไว้ตบป้าโดเลยครับผมคนเดียวหนึ่งเดียวในใจฮะและเอาละเปลี่ยนนกยักษ์ลงมาครับผม ตบด้วยหนึ่งด้วย วู้อินโดแรปเตอร์ลูกพ่อหนูรู้สึกเจ็บอะไรที่เล็บขบหรือเปล่า <laughs> โอ้โห คือแบบ อ้าวโอ้โหมันมันกัดทีละหนึ่งเออกัดกัดดูจนตายไปเลยอะ โอ้โหมีการตอดทีละหนึ่งครับผม โอเคสี่ ขอสี่ได้สี่ขอสี่ได้สี่ ขอสี่ได้หนึ่ง <laughs> ถูกใจจริงๆคิดว่ามันจะกันหรือชาร์จ พี่คิดว่ามันจะกัน โอเคขอบคุณขอบคุณครับ <laughs> กันหนึ่งชาร์จสองโอเค ยังได้อยู่ ดีกว่าชาร์จเจ็ดแล้ววะโอ้โหและตบห้าครับผม โอ้โหตบ ตบแบบนี้น่ารักน่าชัง เอาละผม ไม่มีปัญหาอะไรฮะนี่เราส่งแต้มเพิ่มไป ไปเนาะโอ้โหชาร์จชาร์จซะด้วยชาร์จซะด้วยเพื่อนแล้วไงเหลือตัวเดียวแล้วสิฮะไทรเซราทอป gen สอง โอเคห้ามาขอห้าได้ห้า ขอห้าได้ห้าสวยงามครับผมโอ้โห สวยของจริงมาแล้วครับผมพี่โตมาแล้ว แล้วโอ้โหมันเอาป้าโดเลเวลหนึ่งมาเหมือนจะให้รู้ว่าซีซั่นหน้า ซีซั่นหน้าป้าโดมาแน่ๆไป นอนบับเรียบร้อยไปดี เอาล่ะผมไทย Tyrannosaur doe มาแล้ว โอ้โหมีขู่ด้วยมีขู่ตัวด้วย อ่าเดี๋ยว ให้สะกิดพี่โตสักนิดหนึ่ง ให้ให้เกียรติให้เกียรติป้าโดสะกิดพี่โตสักนิดหนึ่ง เออเดี๋ยวจะไม่ได้รู้จักโอ้โหหกว่ะมาหกว่ะโอ้โหโอ้มาหกว่ะอือหือแล้วตบสาม ป้าโดเอาสักเจ็ดได้ไหมขอสักเจ็ดได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อรอบนี้ทุกคนขอก่อนนะเผื่อรอบนี้ป้าโดเขาจะตีท่าไม่ตายโอ้โหป้าโดกันสาม คืออะไร คืออะไรป้าโดโอ้ป้าโดตีหนึ่ง <laughs> ป้าโดแล้วอย่างนี้ลุงบักมันจะไปออกได้ยังไงแล้วเดี๋ยวลุงบักตี อะไรกันวะ <laughs> เอ ไอ มันเป็นอะไรของมันวะ <laughs> รอบหน้าผมตีแล้วนะ รอบหน้าผมโดนไม่ไหวแล้วนะป้าโด โอ้โหโอเคป้าโดถ้าอยากกัดแค่นี้ก็ได้ดิ เอาละผมทุกคนมาถึงเวลาแล้วไทแรโนซอรัสบักมา เอาละครับผมลุงบักมาแล้ว ลุงบักเจอหน้าเผชิญหน้ากับป้าโดมองกันด้วยสบตาปิ๊งปิ๊งป้าโดบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซีซั่นหน้าฉันจะมานะ โอ้โหเสียงไม่ได้ เสียงตูบิ้วไม่ได้เลยเสียงแหบอยู่ลุงลุงลุงบักบอก
โอ้รีบๆมานะฉันทนไอ้ตาคนนี้ไม่ไหวแล้วอะ
ไปนอนป้าโดแล้วค่อยมาเจอกันซีซั่นหน้าว้า ฟึบเงี่ยมกัดไปก่อนเดี๋ยวค่อยทำแผล เออเรียบร้อยอย่างนี้สิ <laughs> โอเคครับจบไปในรอบท้ายครับผม นี่เป็นไง โอ้ นี่สามีสามีเป็นผู้นำครับผมทุกคนโอเคครับผมทุกคนวันนี้ Pack Mother Day ก็จบไปที่เรียบร้อยครับผมเย้ วู้ ว้าวว้าวครับผมมาลุ้นกันนะขออินโดมินัสเล็กเลยได้ไหมเปิดมานี่ขอบขอขอบม่วงม่วงขอขอบม่วงม่วงจัดมา ตูตาฝาดหรือเปล่า <laughs> อะไรคือขอบม่วงๆบะมี่อะไรคือขอบม่วงๆโอ้โห super rare มาแต่ไกลเลยตูสาหวังขอบม่วงๆก็ใครได้แบบขอบม่วงๆก็เอามาขิงกันได้นะผมทุกคนแล้วก็ซีซั่นหน้านะผมเรามาเจอกับป้าโดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมเดี๋ยวพี่จะรีบทำแล้วก็เอามารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันนะผมยังไงฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่และเสียงพี่ด้วยนะผมที่ ตูยังตั้งใจทำคลิปอยู่ทุกวันนี้นะผมยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้เจอกันใหม่ครับผม แม่วันนี้ลุงบักได้จัดการป้าโดไปแล้วว่ะ <laughs>